สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอัญชลีหัตถาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุริยาพรธรรมชาติค่ะ
วันนี้จะนำทุกท่านไปรู้จักกับโรงเรียนบ้านปุนกันค่ะ โรงเรียนบ้านปุนตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สาม ตำบลสะเยา อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สี่ บนเนื้อที่ สามสิบหก ไร่ สิบสาม ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม กับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับประชาชน ครอบคลุมเขตพื้นที่บริการจำนวน ห้า หมู่บ้าน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า คน
ภายใต้การบริหารงานของนายประเวศ สัตยากุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปุน ท่านใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยยึดโรงเรียนเป็นฐาน พัฒนาระบบการบริหารสถานศึกษาให้มีความชัดเจน และเกิดเป็นรูปธรรม ตามวิสัยทัศน์ที่ว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านปุน มุ่งพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐานให้นักเรียนมีคุณธรรม นวิชาการ ก้าวสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแหล่งเรียนรู้สู่ทักษะสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลำเพาพุทธศรี ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่งานวิชาการโรงเรียน ซึ่งฝ่ายวิชาการได้นำนโยบายของท่านผู้อำนวยการสู่การปฏิบัติ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ วางเป้าหมายให้ผู้เรียนอ่าน เขียน คิด วิเคราะห์ โดยเน้นพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ควบคู่กับการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม เน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นทักษะกระบวนการคิดทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ และทักษะด้านกีฬา เพื่อส่งต่อผู้เรียนสู่การพัฒนาสังคมอย่างมีคุณภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายกฤษดาพิมมา รับหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนกีฬา กีฬาจึงเป็นส่วนสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนทางด้านสุขภาพ พลานามัย จิตใจ ปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้นักเรียนสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตตนเองและครอบครัวนำไปสู่การมีส่วนร่วม พัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านปุนได้เล็งเห็นความสำคัญของการเล่นกีฬา จึงจัดทำหลักสูตรห้องเรียนกีฬาคู่ขนาน ประกอบไปด้วย หลักสูตรกีฬาฟุตบอล หลักสูตรกีฬาวอลเลย์บอล หลักสูตรการสอนกีฬา เพื่อปลูกฝังทัศนคติที่ดีต่อการเล่นกีฬา โดยวางรากฐานให้เกิดความพร้อมทางด้านกีฬาตามช่วงวัย เรียนรู้ทักษะพื้นฐาน ตลอดจนต่อยอด จนทำให้เกิดความสำเร็จ โดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล นักกีฬาโรงเรียนบ้านปุนได้คว้าถ้วยรางวัลรายการใหญ่ๆ มาหลายรายการ จนเป็นที่ภาคภูมิใจของนักกีฬา ครู บุคลากร ชุมชน และผู้ฝึกสอนหลายๆท่าน จึงเป็นที่มาของโรงเรียนบ้านปุนอะคาเดมี่ครับ
อ่านะคะ คุณสมบัติของนักกีฬาที่ดีจะต้องมีน้ำใจ มีน้ำใจยังไง เวลาเข้าร่วมการแข่งขันอ่าจะต้องรู้จักแพ้รู้จักชนะ แล้วก็รู้จักให้อภัยนะคะ มีน้ำใจการเป็นนักกีฬานะคะ
จากสิ่งที่ท่านผู้ชมได้เห็นผ่านวิดีทัศน์นั้น นับเป็นความสำเร็จของโรงเรียนบ้านปุน ความสำเร็จในการบริหารจัดการสถานศึกษา จึงถือเป็นความสำเร็จร่วมกันของบุคลากร ครูในโรงเรียน นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและชุมชน
ที่ร่วมแรงร่วมใจกันอย่างจริงจังในการพัฒนาสถานศึกษาให้มีศักยภาพที่โดดเด่น จนเกิดเป็นความภาคภูมิใจ และนำไปสู่การพัฒนาสู่มาตรฐานที่ยั่งยืน
โรงเรียนบ้านปุนขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างมาก ที่ให้เกียรติติดตามและรับชมวิดีทัศน์ในครั้งนี้
โอกาสหน้าพวกเราจะนำเสนอเรื่องราวดีๆ จากโรงเรียนบ้านปุนให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกในครั้งต่อไป ขอขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ